มาหาจอบเบิ้งเห็ดขอนเด้อจ้ะ มางวดก่อนน่ะมันน้อยๆอยู่ ยังเก็บมาซ้ำได้ มาเบิ้งพี่น้อง มาเบิ้งจ้า เห็ดขอน เนี่ยซ้ำเนี่ย กำลังแซบ อ่อนๆนี่ แมน มีเจ้าทีอยู่น้ำ เห็นบ่ นี่ เห็ดขอนจ้าเห็ดขอนมาเก็บเห็ดขอนกันเด้อ เห็ดขอนสวนจ้า โอ้หลายให้หลายขาด เด้อ มื้ออื่นค่อยสิมาเอาเด้อจ้าเด้อ บ่ได้เตรียมอุปกรณ์หยังมาเลย <laughs> มีมาเฟียอยู่นำ เพิ่นมาเฝ้าเห็ดให้ พ่ออีแม่ เอาไทยคือบ่เก็บบ่ได้เอากะ กระตากระซ่ามานำเด้อจ้ะเด้อ นี่ เดี๋ยวมาทางนี้ก็แม่น อืมจนว่าใหญ่เบิดแล้ว เห็ดขอนสน อันนี้เอาไปหมกไปแกงก็แซ่บนี่ ไปอุแห้งแซ่บคัก นี่ งามพี่น้องนี่ อ่ะถ่ายใกล้ๆ เห็ดขอนสน พุ่น พุ่น กับอีกอันหนึ่ง ตอนนั้นจ้ะตอนนั้น กับอันนี้ กินลงไป จ้า ฝากคลิปไปได้ ไว้ได้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นละค่อยสิมาเอาบัดนี้ มาจอบเบิ่งซื่อๆว่าใหญ่ไปใหญ่แป๊บเดียวใหญ่แล้ว ค่ะจบส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย